น้ำตกนะครับผม วัดบ้านกกขาวนารามนะครับท่านผู้ชมครับ
ผลไม้มาไหว้
ครับ ครับ เขาถืกหลายบ่ครับแม่
หลายพอสมควร
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม พ้อกับผมบ่าวศักดิ์ คักเอาโลด Channel นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านกกข่า ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังของผมครับ ลูกมาฮอดแล้วเด้อนะครับผม พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ วัดกกขาวนารามนะท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนะครับผม กับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผม แล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อขอต่องวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์ คักอโรดด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญแล้วก็ไปขอโชคขอลาภ แล้วก็ชมความสวยงามของหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับผม วิสุภาพรครับ ครับผม บรรยากาศครับผมก็มีนะครับผมผู้ที่มาทำบุญนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้มีฮ่มบ่แม่ มีฮ่มเหลือบ่ ครับผม ครับท่านผู้ชมครับ นี่มีร่มด้วยนะครับผม มาให้ในรถครับ <laughs> ครับท่านผู้ชม เรามาถึงแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมก็จะนะครับทำบุญนะครับผม เราเพิ่งมีกฐินนะบ่ครับ อ๋อ วัดกฐิน ครับ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็คุณแม่ก็จะบริการดอกไม้นะครับผม เครื่องไหว้ครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับ ครับ มีคนถืกเลขนำเพิ่นบ่ครับแม่ งวดว่าหั่น บ่
เขาถืกเขากลับมา
โอ้ เขามาแก้บนบ่
เขามาไหว้ ผลไม้มาไหว้
ครับ
บ้านดงเค็ง
ครับ เขาถืกหลายบ่ครับแม่
เขาก็ถืกหลายพอสมควรอยู่
มื้อนี้งวดวันที่ 16 ตุลา ผมก็จะมาเพื่อเป็นแนวทางกับ FC คือกัน
แม่น คนสิหลาย
เพื่อมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
มาขอโชคขอลาภ
อ่ะ
เริ่มมาแต่วันที่ 14 15 นี่นะ
4 15 16 นี่เลขสิออกเนาะ <laughs> ครับ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามนะครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นร่วมทำบุญกฐินนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกา 5 พฤศจิกายนนะครับ อ๋อ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับ ด้านบน วันนี้เราจะมานะครับผม กราบไหว้หลวงพ่อเปิดทรัพย์ก่อนนะครับ ขอพร แล้วค่อยขอโชคนะครับผม ครับ ก็มีประชาชนนะครับผม พี่น้องเพิ่นเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะครับผม มาแต่สถานที่ต่างๆ นะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับท่านผู้ชม สาธุ สาธุนะครับ เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม มีคนถูกหวยด้วยนะครับผม ถูกเยอะนะครับ ไหนอ่ะท่านผู้ชมนะครับอยู่ทางบ้านนะครับก็ สาธุด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับผมก็อธิษฐานด้วยกันนะครับผม สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินาสกาเลนะพุทธหิรัญญวา อาวัตตัง อภิปูชิชยามิ อิมัสสานุภาเวนะ อายุงวันนังสุขังโภโค พะลังโหตุสัพพทา สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิลาโภสิทธิยโสสิทธิโภโค สิทธิเตโชสิทธิชโยภวันตุสัพพทา พุทธ หิรัญญอาวัตตัง สทาปาเลตุนะโมพุทธายะสา
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาหลวงพ่อเปิดทรัพย์ด้วยเครื่องสักการะนี้ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาหลวงพ่อเปิดทรัพย์ ขออายุวรรณะสุขะโภคทรัพย์พละความสำเร็จ ในโชคลาภความสำเร็จในยศหน้าที่การงาน ความสำเร็จใน โภคทรัพย์ ความสำเร็จในชัยชนะ และการดำเนินชีวิตจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกเมื่อเทอญสาธุ
สาธุ
ขอให้หลวงพ่อเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์
เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์นะครับสมสาสมลือสมชื่อสมเสียงของปู่หลวงปู่เปิดทรัพย์
ค่ะ มาขอโชคขอทรัพย์ขอ
แม่น
ให้หลวงปู่เปิดด้วยเถิดสา
มื้อนี้ช่องบ่อสักคักเอาโลดมาเป็นตัวแทน FC ทั่วโลกทั่วประเทศครับ มาขอโชคขอลาภให้หลวงพ่อเปิด ให้ลูกหลานเด้อให้มีโชคมีลาภ นะครับ สาธุ สาธุสาธุ นี่ครับมาครับ ก็มีผู้คนมาทำบุญแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับผม
เปิดเด้อปู่เปิดโชคเปิดทรัพย์ ให้ FC ที่รอชมทั่ว โลกทั่วประเทศสาธุ
ต่อไปแล้วก็ไปขอ
ที่
จุดธูปที่ด้านหน้าเนาะ
ค่ะ ขอโชคอยู่กับปู่ศรีสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
มาวันนั้นปู่ให้แล้วเนาะ
แม่น
ตรงๆเลยนะคะ
มั่นคง หลวงพ่อเปิดทรัพย์มั่งคั่งนะครับท่านผู้ชม
แม่เอาธูปหรือบ่คะ หยิบเลยบ่คะ
เวสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายาวาจาจิตตัง มังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ
แม่ ธูปอะไรบ่ค่ะ
อนุญาต
เอาเลย เอาตีของบ่
ตีของก่อน บอกกล่าว สาธุ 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 จุดธูปบอกกล่าว ขอโชคขอลาภด้วยครับบัดนี้ท่านผู้ชมนะครับผม
มีไฟบ่เนี่ย
หลังจากที่เราบอกหลวงพ่อเปิดทรัพย์แล้วนะครับผม
ไม่มีไฟ
บอกกล่าวหลวงพ่อแล้วนะครับ ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับผม กับพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ
มีไฟบ่อยู่หั่น อ๋อค่ะ
เป็นงานสร้างแบบอลังการมากนะครับท่านผู้ชมครับ องค์พญานาค องค์พ่อปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ความยาว 40 กว่าเมตรนะครับผม ต่อองค์นะครับ วัดบ้านกกข่าวนารามนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่บ้านกกข่า ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ ติดปะ
ติด
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ทำบุญนะครับผม ขอโชคขอลาภนะครับผม กับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับผม กับพ่อปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานะครับ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ กายะ วาจา จิตตัง
อะหังวันทา
อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทเทวา ปูเชมิ
ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุท
เทวา ปูเชมิ
เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโย นาคะขันธปริตตัง สาธุ สาธุ มื้อนี้หลวงพ่อเปิดทรัพย์ แล้วก็พ่อศรีสุทโธ
ค่ะ พ่อศรีสุทโธ ปู่ศรีสุทโธ
ย่าศรีปทุมมา มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเด้อ เพื่อไปฝากเอฟซีทั่วโลกทั่วประเทศ เพิ่นรอคอยความหวัง เพื่อให้มีโชคมีลาภ ให้เปิดป่องเปิดทางเปิดทรัพย์ เลขสิออกมานำตัวใด งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมสิฮอดนี้นะครับผม ก็ให้ออกมานำตัวเลขธูปเด้อครับเด้อ มื้อนี้ลูกหลานสิมาขอสามตัวกับสองตัว สองตัวสิเซียมซีเนาะ
ค่ะ
นะครับผม จั่งใดก็ให้ออกมาเด้อปู่เด้อ
สามตัวเก่งๆ ได้ธูปไปเด้อจ้ะ สาธุ สาธุ สา
สาธุ สาธุ เดี๋ยวเรารอเลขธูป เอาเซียมซีมาเขย่าเนาะ
ค่ะ
ขอนำเพิ่นเลขล่างนำนะครับผม ท่านผู้ชมก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ย ฮ้อนคัก
เซียมซีนะครับ เซียมซีขอสองตัวนะครับ ขอเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุเด้อปู่ ปู่ศรีสุทโธ ลูกสิขอเขย่าเซียมซีสองตัว ขอให้ออกมาในเซียมซีสองตัวเด้อปู่ค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุ ออกแล้ว อุ้ย ออกสองเลย
เอา ขอเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวมันพลิกขึ้นก่อนนะ
เออ ตัวมันพลิกขึ้นก่อน ออกสองใหม่เลยครับท่านผู้ชม
ขอจับตัวนี้ก่อนเลยนะคะ
เป็นเลข 9 ครับ
เลข 9
นะครับ 9 อะไรเอ่ย
5
95 ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ 95 แล้วนะครับผม เลขเซียมซีนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับผม ก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมความสวยงามนะครับ ของวัดกกขาวนารามนะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วทำบุญอะไรคะ ทำบุญกฐินนะ ปักต้นเงินต้น
ทำบุญกฐินนะครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุเด้อ ข้าพเจ้านางสาวสุภาพร ภูทา พร้อมนายประเสริฐศักดิ์ ภูทา มื้อนี้ข้าพเจ้าได้มาทำบุญมื้อนี้ ขอให้บุญกุศลที่ลูกได้ทำ ที่ลูกได้สร้าง ขอให้บังเกิดแก่ครอบครัวของลูก อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ
สาธุ สาธุ ครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลุ้นตัวเลขนะครับผมว่า งวดนี้นะครับผมหลวงพ่อเปิดทรัพย์จะให้ตัวไหนนะครับผมท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์จะให้ตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เลขสวยมากเลยนะครับ เลขสวยมากเลยครับผม 678 เป็น 768 นะครับท่านผู้ชมครับ เลขสวยมากเลยครับ 768 ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับนี่
สวัสดีค่ะ พี่บัวลอยนะคะ
พี่บัวลอยนะครับ พี่มาจากที่ไหนครับพี่
ท่าตูมค่ะ
ท่าตูมนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ พี่เอื้องค่ะ
ครับผมมาด้วยกันนะพี่เนาะ
จากท่าตูมค่ะ
ครับผม โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ คุณพี่
สายมูค่ะ
สายมูเหมือนกัน อ๋อ ครับ ตอนนี้เลขธูปของผมครับ มาจุดขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC ครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมครับ ได้ 768 นะครับ 768 อ๋อ มาเจอคุณพี่สายมูด้วยครับ วันนี้นะครับผม คุณพี่จากท่าตูมนะครับ วันนี้มาลุ้นโชคด้วยกันนะครับผม ขอโชคขอลาภที่วัดบ้านกกข่านะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผม งวดนี้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขนะครับท่านผู้ชม <laughs> ครับผมครับ ได้ครับ ได้ครับ อ่ะ เรามาสรุปตัวเลขกันนะครับท่านผู้ชมครับ กับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผม วัดบ้านกกข่า กับพ่อปู่ศรีสุโธนะครับผมท่านผู้ชมครับ จุดธูปได้ 768 นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เลขเซียมซีนะครับผม เลขท้าย 2 ตัวได้ 95 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับหลวงพ่อเปิดทรัพย์ วัดบ้านกกข่า ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ขอบคุณคุณพี่นะครับผมที่มาลุ้นโชคด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ คุณพี่คนสวย
ที่หนึ่ง
ครับผม
วันนี้แน่ๆ
ครับผม
มาเจอตัวเลขแล้ว
เจอตัวเลขแล้วใช่ไหมพี่
มาก็ได้เลยใช่ไหมพี่
มาเลยได้เลยเลย
มาเลยได้เลย
ใช่
โอเคครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม ขอให้เฮงปังๆ ครับ สวัสดีครับ